สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงทุกท่าน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอีสานบ้านโสกขาแก้วเด้อพี่น้องเด้อ
มาแซ่บๆนำกัน
มาแซ่บๆอีกแล้วพี่น้องบัดนี้ฮอดยามกินอีกแล
ฮอดยามกินอีกแล้วแซ่บๆ
้วบัดนี้ มาเบิ่งอาหารเฮามื้อนี้ พู้น
เบิ่งนี่มีแต่แนวแซ่บๆโอ้ยแมงวันก็บ่ตายนี่
อ่ะ มื้อนี้สิมีตำบักม่วงเด้อพี่น้องนี่ตำบักม่วงนี่ตำบักม่วง อันนี้สิเป็นต้มบักน้ำติอีแม่
จ้า
ต้มบักน้ำใหญ่ๆอีแม่กูนยืนเมื่อวานนี่ยืนเพียงเอิกแม่พี่น้องต้มบักน้ำใหญ่
เอาหน่อยใหญ่ๆนั่นล่ะ
นี่สิเป็น
แกงเขียดน้อยใส่ผักหวาน
จ้านี่สิเป็นทอดปลาแห้ง ทอดปลาแห้งอันนี้สิเป็นส้มผักเมื่อวานนี่เด้พี่น้องฮ้อนหลายเป็นกับเมื่อแม่พี่น้องอุ้ยบักพริกหน่วยพร้อมพุ่นๆอุ้ย
ส้มผัก มากินนำกันพี่น้อง
เป็นตาแซ่บให้อันนี้สิเป็นแกงเขียดน้อยใส่ผักติ้วเนี่ย
ใส่ผักติ้วใส่ผักหวาน
จ้าผักใส่ผักติ้วใส่ผักหวานพุ่นดอกผักติ้วใส่บ่เบิดหลายๆเต็มอยู่พุ่นอีแม่กุนเอามาแต่นาเพิ่น
มากินนำกันพี่น้อง FC ทั้งหลาย
มากินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อฮอดยามกินอีก
ฝั่งไทยฝั่งลาว
เอาคุย
แล้ว
ก็ได้
คำใหญ่ๆแม่
บาดนี้
มากินนำกัน
เฒ่า
เอากินหั่นอีแม่กินกิน
ฮะ ไม่ใช่ใจพอนี้ไม่ใช่แมวมาเด้อ
กินมื้อนี้แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปหยังก็บ่ได้คือเมื่อวานนี่ล่ะมันฮ้อนออกห่มก็บ่ได้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่อีหลีนี่ พุ่น เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อกินกินกินอุ้ยตำบักม่วงก็พอตำบักม่วง ส้มผักก็พอส้มผักปลาย่างก็พอปลาย่าง แกงเขียดน้อยใส่ ดอกผักติ้ว
กับผักติ้วกับผักหวานคน
ต้มบักน้ำ คักคักพี่น้องคักโอ้ย หอมตำบักม่วงใส่ปลาแดกตอน หอมไห้หอมขาด กินแซ่บๆนำกันเด้อ มาแซ่บๆนำกัน สมาชิกขาดไปผู้หนึ่งได้พี่น้องยายไผไปทาดเอาผ้าไปห่มทาดบ่พอได้ไปแล้วได้ซื้อไปห่มให้อีปู่ทาดใหม่ ก็สิกลับมาแล้วล่ะป่านนี้มันแต่ก็บ่ทันได้ฮอดบ้าน ไปเมื่อคืนนี่ประมาณตี 2ที่เป็นว่าไม่กล ขาดสมาชิกผู้หนึ่งขาดยายไผ
ไปตี 2
จ้าไปตี 2นี่ล่ะแล้วกลับมาแล้วล่ะอย่างนี้แต่บ่ทันได้ฮอดติ ก็ไกลเติบอยู่เนาะ กินแซ่บๆแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บ มาพี่น้อง FC ทั้งหลายมากินนำกันเลยจ้าแซ่บๆข้าวเที่ยงจ้า เที่ยงแซ่บๆมื้อนี้ตำบักม่วง
เฮ้ยตำบักม่วงมันก็ของแซ่บแล้วเนาะ โอ้
ขนาดข่อยอึดนอนข่อยไปฟังหมอลำมาข่อยยังซื่น
มาจวดบาทเดียวซื่นเลยแม่นบ่ตำบักม่วง
<coughs> ข่อยกินตำบักม่วงข่อยซื่นเลย ไปฟังหมอลำแจ้งจังมาแม่เมื่อวานนี่ไหมเมื่อคืนนี่ไหม
หมอลำลำดีไร ส้มผักก็พอส้มผักเอ
ม่วนมาจังสิ
้ยหักบักพริกหน่อยใส่โปะโปะ
ข่อยฟังหมอลำมาข่อยอึดนอน
มีแต่แนวแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อแซ่บนำกันมาพี่น้องมา
จังสิน้ำกันเจ้า ลูกเล่นไป
เอา ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ